เจอกันอีกแล้วครับกับแถวสองส่องเกมประจำวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบหก มกราคม วันนี้ต้องบอกว่าฟุตบอล น่ารักน่าลุ้นเหลือเกินครับวันนี้ คัดสรรมาให้ทุกคนครับหกคู่เน้นๆครับสี่ลีกใหญ่ในยุโรปครับ ก่อนอื่นเลยเราไปสรุปผลงานของเมื่อวานกันก่อนเลยเมื่อวานคู่แรกดอร์ทมุนด์เจอกับเวเดอร์เบเมนคู่นี้ให้ต่อดอร์ทมุนด์ที่ราคาหนึ่งลูกนำก่อน สองศูนย์ ครับดอร์ทมุนด์ แต่สุดท้ายมาโดนตีเสมอ สองสอง โอ้โหใครจะไปคิดครับ ว่าจะเป็นแบบนี้ เสียไปครับคู่แรกไม่เป็นไรแต่คู่ที่สองครับไฟบวกเจอกับบาเยิร์นมิวนิกใครๆก็ไปบาเยิร์นครับตัวผมขอสวนลองไปที่ไฟบวกสุดท้ายบาเยิร์นชนะ สองหนึ่ง รองลูกครึ่งกินเต็มครับคู่นี้คู่ที่สามซันเดอร์แลนด์เจอกับพีมัตอากาย คู่นี้ครับต่อซันเดอร์แลนด์ที่ราคาลูกครึ่งซันเดอร์แลนด์ครับทำอะไรครับ เป็นต่อทั้งเกมครับโอกาสยิงโคตรเยอะครับ แต่โดนเขาสวนทีเสียประตูครับเสมอไป สองสอง เสียเต็มครับ คู่ที่สี่ครับเวสต์บอมบิดอัลเบียนพอสมัต เจอกัน เห็นไหมครับว่าราคามันแปลกแปลกจริงครับสุดท้ายเวสต์บอมชนะไป ห้าประตูต่อหนึ่ง คู่ที่ห้าขวัญใจมหาชนลิเวอร์พูลเจอกับอิปสวิชทาวน์คู่นี้ตัวผมให้ไปที่ราคาสกอร์สูง สามลูกครึ่งควบสี่สุดท้ายจบ สี่หนึ่ง กินเต็ม ร้อนแรงเหลือเกินลิเวอร์พูลเมื่อวาน คู่ที่หกวูฟเจอกับอาร์เซนอลตัวนี้ ผมให้เป็นทีเด็ดเลยครับ โอ้โห สุดท้ายจบอาร์เซนอลชนะ หนึ่งศูนย์ สกอร์สูงสองลูกครึ่งควบสาม เสียไปครับเสียเพราะอะไรครับถ้าใครครับย้อนดูไฮไลท์ โคตรโคตรเลยครับ กรรมการครับ ไมเคิลโอลิเวอร์ครับ แจก ใบแดงทั้งที่ไม่น่าจะเป็นใบแดงให้กับนักเตะอาร์เซนอลครับสุดท้ายบอลมันเลยไม่ เปิดหน้าแลกกันโอ้โห สุดๆจริงๆครับบอลอังกฤษมาตรฐานกรรมการอยู่ตรงไหนครับเสียไปครับยอมไปครับสกอร์สูงอาร์เซนอลคู่ที่เจ็ดบอลมาเจอกับนอตติงแฮมฟอเรสต์ทีเด็ดเลยครับเห็นไหมครับทุกคนที่ผมวิเคราะห์ไว้ครับฟอเรสต์มันต้องมีสะดุดบ้างนะครับสุดท้ายมาสะดุดกับบอลมัดแล้วสะดุดแบบโอ้โห สุดๆอะครับบอลมัดถล่มไป ห้าศูนย์ คู่นี้กินเต็ม เมื่อวานต้องบอกว่ากินไปสี่เสียไปสามก็พอทนนะครับ แต่วันนี้ตัวผมบอกเลยน่ารักน่าลุ้นเหลือเกินวันนี้ตัวผมจัดให้หกคู่เน้นๆสี่ลีกใหญ่ในยุโรป ไปลุยกันเลยครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เราไปเริ่มที่คู่แรกของวันนี้เป็นการเจอกันระหว่างราโยเบเยกาโนพบกับคิโรนาคู่นี้ลาลิกาสเปนเตะกันเวลา สองทุ่มตรงตามเวลาบ้านเราราโยเจ้าบ้านนัดที่ผ่านมาบุกไปเสมอกับโอซาซูน่าหนึ่งประตูต่อหนึ่งตอนนี้พวกเขาอันดับสิบของตารางคะแนนยี่สิบนัดที่ผ่านมามียี่สิบหกคะแนนฝั่งคิโรนานัดที่ผ่านมาบุกไปแพ้ให้กับเอซีมิลานหนึ่งประตูต่อศูนย์ในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมานัดล่าสุดในลีกเปิดบ้านแพ้ให้กับเซบีย่าไปหนึ่งประตูต่อสองตอนนี้พวกเขาอันดับแปดของตารางคะแนนยี่สิบนัดที่ผ่านมามียี่สิบแปดคะแนนคู่นี้ต้องบอกว่าค่อนข้างจะใกล้เคียงกันเหลือเกินในตารางคะแนนห่างกันแค่สองแต้มเท่านั้นเองคู่นี้เจอกันนัดล่าสุดเสมอกันไป ศูนย์ศูนย์ ที่บ้านของคิโรนาคู่นี้ราคาเปิดมาที่ราคาเสมอราโยเบเยกาโนเจ้าบ้านราคาเสมอไหนเสมอกันครับคู่นี้ราคาสูงต่ำกำแพงอยู่ที่สองลูกควบสองลูกครึ่งราโยเจ้าบ้านวันนี้พวกเขามาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ผู้รักษาประตูออกัสโต บาเตรา แบ็คขวาวันนี้ใช้อังเดราติอูแบ็คซ้ายโจเซฟสวาเลียคู่เซนเตอร์วันนี้จะเป็นฟอเรียสเลเชนและอับดุลมูมิน ตัวตัดเกมสองคนตรงกลางสนามจะใช้อิสมาอิราซิตคู่กันกับอุไนโรเปสตัวลูกทางฝั่งขวาจะเป็นจอร์จเดฟูโตสฝั่งซ้ายจะเป็นอาเดียนเอ็มบาบา เพย์เมเกอร์วันนี้จะใช้อิซี่ปาราซอนยืนอยู่ข้างหลังเซอร์คิโอคาเมรา ที่ลงเล่นหน้าเป้าครับวันนี้ ฝั่งทีมเยือนคิโรนา สี่ สอง สาม หนึ่ง เช่นกันผู้รักษาประตูเปาโรกัสกานิกาแบ็คขวาอานามาตินเนสแบ็คซ้ายเดเลบินคู่เซนเตอร์เดวิดโลเปสและลานิสลาฟเคซี่คู่กลางวันนี้จะใช้อีวานมาตินและยันเกลเอลาล่าเป็นตัวตัดเกม ตัวลูกฝั่งขวาจะเป็นวิกตอร์ซิการคอฟทางฝั่งซ้ายไบอันกิลเพย์เมเกอร์วันนี้จะใช้ยาเซอร์อัสปีล่ายืนอยู่ข้างหลังอาเบลรูอิส ต้องบอกว่าคู่นี้สูสีกันครับวันนี้เจอกัน โดยตรงเลยครับคู่นี้ แย่งพื้นที่ฟุตบอลยุโรปครับอาจจะไม่ใช่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับแต่จะเป็นถ้วยยูโรป้าลีกนะครับ ราโยเจ้าบ้านวันนี้ค่อนข้างจะได้เปรียบเรื่องความฟิตครับเพราะพวกเขาได้พัก มานานกว่าฝั่งทีมเยือนอย่างคิโรนาเพราะไม่มีบอลกลางสัปดาห์ครับพวกเขาพักมาเต็มๆห้าวันครับ แต่คิโรนาเพิ่งจะได้พักสองวันเองครับโอ้โหแล้วนัดกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาต้องบินไปอิตาลีด้วยครับแล้วต้อง กลับมาที่สเปนแล้ววันนี้ต้องออกไปเยือนอีกโอ้โหเรื่องความฟิตมีให้เห็นแน่นอนครับคิโรนา ตัวผมมองแล้วคู่นี้กับราคาแค่เสมอไหนเสมอกันครับมองแล้วเจ้าบ้านไม่น่าแพ้ครับเจ้าบ้าน เป็นทีมหนึ่งครับที่ฟอร์มในบ้านถ้าเจอกับทีมที่ มันระดับใกล้เคียงกันหรือไม่ขี่กันมากไม่ห่างชั้นกันมากพวกเขาก็ไม่ค่อยแพ้เท่าไหร่ครับถ้าจะแพ้ก็เป็นแพ้ให้กับทีมใหญ่เท่านั้นครับตัวผมมองแล้ว คิโรน่าไม่น่าจะไหววันนี้ครับมีปัญหาแน่นอนช่วงท้ายเกมครับอาจจะเร่งไม่ขึ้นครับ อาจจะมีให้เห็นครับเหลือประมาณสิบห้านาทีสุดท้ายสิบนาทีสุดท้ายเนี่ยโอ้โหอาจจะมีสิทธิ์โดนเจ้าบ้านนะครับคิโรน่าไม่ได้ดีเหมือนฤดูกาลที่ผ่านมาครับหมดโปรโมชั่นไปแล้วครับพวกเขาคิโรน่ามองแล้วคู่นี้กับราคาเสมอไหนเสมอกันเสมอเจ้าบ้านดีกว่าน่าจะอุ่นใจกว่ามองแล้วลาโยไม่แพ้ในบ้านครับคู่นี้ยืนพื้นไปเลยครับที่ราคาเสมอราโยเบเยกาโนมีชัยแน่นอน เราไปต่อกันคู่ที่สองของวันนี้เลยครับคู่ที่สองของวันนี้เป็นการเจอกันระหว่างคริสตัลพาเลซพบกับเบรนท์ฟอร์ดคู่นี้พรีเมียร์ลีกอังกฤษ สามทุ่มตรงตามเวลาบ้านเราคริสตัลพาเลซเจ้าบ้านนัดที่ผ่านมาบุกไปชนะเวสต์แฮมยูไนเต็ดได้สองประตูต่อศูนย์ตอนนี้พวกเขาอันดับสิบสองของตารางคะแนนยี่สิบสองนัดที่ผ่านมามียี่สิบเจ็ดคะแนนฝั่งทีมเยือนอย่างเบรนท์ฟอร์ดนัดที่ผ่านมาของพวกเขาเล่นในบ้านแพ้ให้กับลิเวอร์พูลไปศูนย์ประตูต่อสองตอนนี้พวกเขาอันดับสิบเอ็ดของตารางคะแนนยี่สิบสองนัดที่ผ่านมามียี่สิบแปดคะแนนคู่นี้ใกล้เคียงกันอีกแล้วครับคะแนนห่างกันแค่แต้มเดียวเองในตารางคะแนนคู่นี้เจอกันนัดล่าสุดบ้านเบรนท์ฟอร์ดเป็นเบรนท์ฟอร์ดชนะไป สองหนึ่ง ราคาวันนี้เปิดมาเป็นคริสตัลพาเลซเจ้าบ้านต่อที่ราคาปอปาตากลมๆราคาสูงต่ำกำแพงอยู่ที่สองลูกครึ่งควบสาม เราไปดูผู้เล่นวันนี้ที่คาดว่าจะได้ลงเล่นของฝั่งเจ้าบ้านกันก่อนเลยเจ้าบ้านวันนี้คริสตัลพาเลซ สาม สี่ สอง หนึ่ง ระบบการเล่นของพวกเขาดีนเฮนเดอร์สัน ได้ลงเฝ้าเสาแน่นอนวันนี้ เซนเตอร์สามคนวันนี้จะใช้คิดริชาร์ด มักซองลาคัวและมาร์คเกฮี มิดฟิลด์ตรงกลางสนามสี่คนฝั่งขวาจะเป็นดานิเอลมูนอสฝั่งซ้ายจะเป็นไทลิกมิเชลคู่กลางจะใช้เจฟเฟอร์สันเลอมาและวิลฮิว ตัวลูกสองคนจะเป็นอิสมาอิลาซาและเอเบลิซี่เอเซ่ยืนอยู่ข้างหลังชองฟิลิปมาเตต้า ฝั่งทีมเยือน สี่ สาม สาม ผู้รักษาประตูจะเป็นมาร์คเฟตเคนแบ็คขวาแมตต์เลโอสเลฟแบ็คซ้ายจะเป็นคีนลูอิสพอตเตอร์คู่เซนเตอร์วันนี้จะใช้นาธานคอลินและเซฟฟันเดนเดิร์ก มิดฟิลด์สามคนวันนี้จะใช้วิตาลียานเนลคริสเตียนนอร์กาดและมัตเทียสเจนเซนตัวลูกสามคนฝั่งขวาไบอันเอมโมโมฝั่งซ้ายมิเกลดามสกัด หน้าเป้าวันนี้โยอันวิซ่า ต้องบอกว่าคู่นี้ ใกล้เคียงกันเหลือเกินครับในตารางคะแนนอย่างที่บอกแต่ฟอร์มโดยรวม คริสตัลพาเลซครับตอนนี้ครับเป็นคอมโบของเขาเลยครับหกนัดล่าสุดของพวกเขาไม่แพ้ใครครับชนะไปถึงสี่นัดครับโอ้โหต้องบอกว่าร้อนแรงจริงๆครับ โอ้โหเกมรุกของพวกเขาครับโดยเฉพาะ เอเซ่นะครับอือไม่รู้ว่าจะจี๊ดไปถึงไหนครับ กระชากลากเลื้อยทีโอ้โหกองหลังฝั่งตรงข้ามต้องบอกว่าเหนื่อยครับวันนี้ เบรนท์ฟอร์ดครับที่ผิดหวังมาจากนัด ก่อนหน้านี้ครับที่ไปแพ้ลิเวอร์พูลครับโดนยิงนาทีที่ เก้าสิบเอ็ด กับ เก้าสิบสาม ครับ เก้าสิบ นาทีเสมอกันอยู่ดีๆครับแต่มันรั่วช่วงท้ายเกมครับเนี่ยมันบ่งบอกถึงสมาธิของนักเตะ ของเบรนท์ฟอร์ดครับมักจะเหม่อครับมักจะเสียประตูอะไรไม่รู้ครับแบบนี้เล่นมาดีๆอยู่ๆก็มาเสียประตูดื้อๆเนี่ยครับผมมองแล้วคู่นี้กับราคาปอปาของคริสตัลพาเลซมันน่าไปจริงๆครับมัน มันกำลังร้อนแรงครับคิดว่าวันนี้เล่นในบ้านคงไม่แพ้ครับเบรนท์ฟอร์ดไม่ได้น่ากลัวอะไรเลยครับคงจะ ทำอะไรเกมรับของ คริสตัลพาเลซไม่ได้ครับคริสตัลพาเลซไอตัวหลังสามคนเซนเตอร์ต้องบอกว่าโอ้โหหนาปึกเลยครับ สามนัดที่ผ่านมา clean sheet นะครับไม่เสียประตูให้กับคู่แข่งเลยครับชนะเกมศูนย์มาตลอดครับ แล้ววันนี้ตัวผมคิดว่าคงจะออกรูปแบบนั้นอีกนัดหนึ่งครับมองแล้วคริสตัลพาเลซกำลังอยู่ในช่วงมั่นใจเจอกับใครหน้าไหนก็ได้เล่นในบ้านกับราคาแค่ปอปาตากลมๆยังไงก็ต้องคริสตัลพาเลซอยู่แล้วครับคู่นี้ไม่มีอะไรมากมองแล้วคริสตัลพาเลซใสๆเลยครับคู่นี้ยืนพื้นไปที่ต่อคริสตัลพาเลซที่ราคาปอปา เราไปกันต่อคู่ที่สามของวันนี้ยังอยู่ในพรีเมียร์ลีกอังกฤษเป็นการเจอกันระหว่างท็อตแนมฮอตสเปอร์พบกับเลสเตอร์ซิตี้คู่นี้สามทุ่มตรงตามเวลาบ้านเราสเปอร์เจ้าบ้านนัดที่ผ่านมาของพวกเขา บุกไปชนะฮอฟเฟนไฮม์ได้สามประตูต่อสองในฟุตบอลยูโรปาลีกเมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมานัดล่าสุดในฟุตบอลลีกพวกเขาบุกไปแพ้ให้กับเอเวอร์ตันสามประตูต่อสอง ตอนนี้พวกเขาอยู่อันดับสิบห้าของตารางคะแนนยี่สิบสองนัดที่ผ่านมามียี่สิบสี่คะแนนฝั่งทีมเยือนอย่างเลสเตอร์ซิตี้นัดที่ผ่านมาของพวกเขา เปิดบ้านแพ้ให้กับฟูแล่มไปศูนย์ประตูต่อสองคู่นี้เจอกันนัดล่าสุดเสมอกันไป หนึ่งหนึ่ง ราคาวันนี้เปิดมาเป็นสเปอร์เจ้าบ้านต่อที่ราคาลูกควบลูกครึ่งราคาสูงต่ำกำแพงอยู่ที่สามลูกครึ่งเจ้าบ้านวันนี้สเปอร์จะมาในระบบ สี่ สาม สาม อันโตนินคินสกี้เป็นผู้รักษาประตูวันนี้เปโดปอโรแบ็คขวาแบ็คซ้ายดีเจสเปซ เซนเตอร์คู่วันนี้จะเป็นแอชชีเกและลาดูดากูชินมิดฟิลด์สามคนตรงกลางสนามจะใช้ลูคัสเบิร์กวาล โรเดโกเบนทันคูและเจมส์แมดดิสันตัวลูกสามคนฝั่งขวาจะใช้เดยันคูรูเซฟกี้ฝั่งซ้ายซองเฮินมินหน้าเป้าลิชาลิซอน ทีมเยือนวันนี้จะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ผู้รักษาประตูยาคูบสตาลาซิก แบ็คขวาเจมส์จัสตินแบ็คซ้ายวิกเตอร์คิตเทนเซนคู่เซนเตอร์วาลฟาสและเยนิกเวสเตอร์การ์ด ตัวตัดเกมสองคนตรงกลางสนามแฮร์รี่วิงและบูบาการีซูมาเล่ ปีกขวาวันนี้จะใช้จอร์แดนอาดิวปีกซ้ายจะเป็นสเตฟี่มาวีดิดี บิลลานเอลคานุตทำเกมอยู่ข้างหลังเจมี่วาร์ดี้ที่ลงเล่นในตำแหน่งศูนย์หน้าตัวเป้าวันนี้ อะไรกันครับสเปอร์ครับทำไปทำมา พวกเขา ตกมาอยู่อันดับสิบห้าของตารางคะแนนเฉยเลยครับสเปอร์ต้องบอกเลยครับเป็นทีมที่ยิงประตูได้โคตรเยอะเลยครับฤดูกาลนี้ครับ ยิงน้อยกว่าลิเวอร์พูลที่อยู่จ่าฝูงแค่ห้าลูกเองครับ แต่พวกเขามักจะมีผลการแข่งขันที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับยิงได้เยอะก็จริงครับแต่ก็โดนคู่แข่งยิงเยอะครับ เลสเตอร์ไม่ต้องพูดถึงครับฤดูกาลนี้ครับภายใต้การคุมทีมของรุดฟานิสเตอร์ลอยครับที่เพิ่งจะมาคุมทีมฤดูกาลนี้ยังไงก็ต้องหนีตกชั้นครับวันนี้ทั้งสองทีมต้องบอกว่าสำคัญจริงๆครับ ใครก็อยากได้สามคะแนนครับแต่ด้วยราคาวันนี้เปิดมาค่อนข้างจะแรงเหลือเกินครับสเปอร์ต่อตั้งลูกควบลูกครึ่งครับโอ้โหหนึ่งช่วงตัวกว่าๆครับสเปอร์ต่อวันนี้ครับ ง่ายๆเลยครับคู่นี้ครับ มันยิงกันเยอะครับแล้วมันก็เสียประตูกันเยอะด้วยครับทั้งสองทีมนะครับง่ายๆเลยครับไปสูงครับจบที่เท่าไหร่ไม่รู้แต่คู่นี้ครับรู้ๆครับช่วงหลังยิงเยอะครับ แล้วก็เสียประตูเยอะด้วยกันทั้งคู่ครับมองแล้วคู่นี้ไม่น่าจะรอดครับกับสกอร์สูงสามลูกครึ่งครับ ถึงจะแพงครับ แต่เปิดมาตัวผมบอกเลยครับโคตรสมเหตุสมผลเลยครับ อย่างที่ตัวผมบอกครับมันเป็นบอลที่พร้อมที่จะเสียประตูอยู่ตลอดเวลาครับ ไม่มีอะไรยากครับคู่นี้ง่ายๆครับเล่นง่ายๆครับเล่นสกอร์ครับ ไปสูงครับสเปอร์ครับเกมรุกเราไม่ต้องพูดถึงครับข้างบนของพวกเขาครับ ระดับโลกครับ แต่กองหลังเนี่ยครับ ระดับอบตครับเสียประตูอยู่ตลอดครับเป็นคือมัน ไอตัวเซนเตอร์ตัวหลักคู่กันครับมันเจ็บครับแล้วมันยังไม่หายดีครับ คือ มิกกี้ฟานเดอร์เฟนและคริสเตียนโรเมโรครับเนี่ยถ้าคู่นี้ยืนหลังคู่กันเมื่อไหร่เหนียวแน่ครับแต่ ใช้ เอชซีเกและดากูชินเมื่อไหร่ครับโอ้โหรั่วเมื่อนั้นเลยครับ ฝั่งทีมเยือนเองก็ไม่ได้ดีอะไรครับจุดอ่อนของพวกเขาก็อยู่ที่คู่เซนเตอร์เหมือนกันครับเว้าฟ้าครับไอตัวแจกเลยครับไอตัวเนี้ยครับกับ เยนิกเวสเตอร์การ์ดนะครับช้ามากๆครับช้าเป็นเต่าเลยครับวันนี้เจอเกมลูกของสเปอร์น่าจะโดนยิงบ้างครับลูกสองลูกมันมีให้เห็นแน่นอนครับคู่นี้ไม่มีอะไรยากครับ อยู่สกอร์สูงสามลูกครึ่งครับครึ่งแรกมีสักเม็ดสองเม็ดตัวผมมองครับครึ่งหลังยังไงมันก็ยิงกันครับคู่นี้ ทะลุแน่นอนครับมีสิทธิ์ไปถึงห้าลูกหกลูกเลยครับคู่นี้ยืนพื้นไปแล้วครับสูงสามลูกครึ่งยังไงก็อร่อยครับ เราไปกันต่อคู่ที่สี่ของวันนี้เป็นการเจอกันระหว่างฮอฟเฟนไฮม์พบกับแฟรงก์เฟิร์ตคู่นี้บุนเดสลีกาเยอรมันเตะกันเวลาสามทุ่มครึ่งตามเวลาบ้านเราฮอฟเฟนไฮม์เจ้าบ้านนัดที่ผ่านมาของพวกเขา แพ้ให้กับสเปอร์ไปสองประตูต่อสามในยูโรปาลีกเมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาในส่วนลีกนัดล่าสุดของพวกเขาบุกไปชนะโฮสติลคิวได้สามประตูต่อหนึ่งตอนนี้พวกเขาอยู่อันดับสิบห้าของตารางคะแนน สิบแปดนัดที่ผ่านมามีสิบเจ็ดคะแนนฝั่งทีมเยือนอย่างแฟรงก์เฟิร์ตนัดที่ผ่านมาของพวกเขา เปิดบ้านชนะฟอเรนวารอซี่ไปได้ สองประตูต่อศูนย์ในยูโรปาลีกเมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาเหมือนกัน นัดล่าสุดในลีกเปิดบ้านชนะดอร์ทมุนด์ไป สองศูนย์ ตอนนี้พวกเขาอยู่อันดับสามของตารางคะแนน สิบแปด นัดที่ผ่านมามี สามสิบหก คะแนน คู่นี้เจอกันนัดล่าสุดเป็นแฟรงก์เฟิร์ตที่เปิดบ้านชนะฮอฟเฟนไฮม์ไปได้ สามประตูต่อหนึ่ง ราคาวันนี้เปิดมาเป็นแฟรงก์เฟิร์ตทีมเยือนต่อที่ราคาปอปาครับ ราคาสูงต่ำวันนี้กำแพงอยู่ที่ สอง ลูกครึ่งควบสาม เจ้าบ้านวันนี้ตัวผู้เล่นที่คาดว่าจะลงเล่นครับโฮฟเฟนไฮม์จะมาในระบบ สี่ สอง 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 โอลิเวอร์ บาวมันเฝ้าเสา วาเลนติน เจนเดเป็นแบ็คขวา แบ็คซ้าย อเล็กซานเดอร์ พาส คู่เซนเตอร์จะเป็นเควิน อักโปกูมาและอาร์เธอร์ ชาเวส ตัวตัดเกมสองคนจะใช้แอสตัน สตาร์และทอม บิชอป ตัวทำเกมสองคนจะเป็นอดัม ฮาโรเชกและอังเดส คามาลิก หน้าคู่วันนี้จะใช้เอเรียนเคน ยานิมซี่และแม็กซ์ มอสเตด ฝั่งทีมเยือน สาม สี่ สอง หนึ่ง ครับ เควินทัพผู้รักษาประตู นำดีคอลิน อาร์เธอร์ เทียเตอร์ โรบินคอก คือเซนเตอร์สามคนวันนี้ มิดฟิลด์ตรงกลางสนามสี่คน ฝั่งขวาจะเป็นลัสมุส คริสเตียนเซน ฝั่งซ้าย นาธาเนียล บาว คู่กลางจะเป็นฮิวโก้ ลาสัน และเอลิส สคีลี ทำเกมสองคนวันนี้เป็นมาริโอ เกอร์เซ่ และแองกัส คานาบยืนอยู่ข้างหลังฮูโก้ เอกิติเก้ที่ลงเล่นในตำแหน่งศูนย์หน้าตัวเป้าครับ เอกิติเก้ต้องบอกว่า อือหือ ฟอร์มดีเหลือเกินครับ มีข่าวกับลิเวอร์พูลครับ ช่วงที่ผ่านมาว่าลิเวอร์พูลอยากได้ตัวจริงๆครับ คู่นี้ต้องบอกเลยว่าไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบเรื่องความฟิตครับ เพราะกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาลงเตะยูโรป้าด้วยกันทั้งคู่ครับ โฮเฟนไฮม์ครับ โอ้โห ไม่ดีเอาสั้นเลยครับ ทั้งในยูโรปาลีก ทั้งในบอลลีกครับ ตอนนี้ทำไปทำมาต้องมาหนีตกชั้นเฉยเลยครับ คะแนนห่างจากโซนตกชั้นแค่สามคะแนน ไม่มีอะไรครับ ได้เปรียบแค่เล่นในบ้านเท่านั้นเอง โฮเฟนไฮม์วันนี้ครับ แต่ดูแล้ววันนี้คงจะเสร็จแฟรงก์เฟิร์ตทีมเยือนครับ แฟรงก์เฟิร์ตพวกเขาตอนนี้ครับ คะแนนมันห่างจากจ่าฝูงอย่างบาเยิร์นอยู่เก้าคะแนนตามหลักทฤษฎีแล้วมันเป็นไปได้ครับลุ้นแชมป์แต่ในทางปฏิบัติต้องบอกว่าค่อนข้างยากครับ ตอนนี้พวกเขาขอแค่ประคองตัวครับ ให้ติดหนึ่งในสี่ครับ เพื่อไปเล่นแชมเปี้ยนลีกฤดูกาลหน้า คือเป้าหมายสูงสุดของพวกเขาแล้วครับตอนนี้ ไม่มีอะไรมากครับ บอลคู่นี้ตามหน้าเสือตามการเล่นตามอะไรก็ช่างครับ มันยังไงก็ต้องแฟรงก์เฟิร์ตครับ และแฟรงก์เฟิร์ตเป็นทีมที่ทำเงินเยอะที่สุดในเยอรมันครับ สิบแปด นัดที่ผ่านมาครับ จาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ พวกเขาทำเงินไปแล้วถึง เจ็ดสิบสองจุดสองสองเปอร์เซ็นต์ ครับ คืออย่างน้อยๆครับ อยู่แฟรงก์เฟิร์ตครับ สิบ นัดครับ จะได้รับประทานประมาณ เจ็ด นัดเนี่ยครับ โอ้โห มองแล้วคู่นี้ไม่ยากครับแฟรงก์เฟิร์ตผมมองแล้วค่อนข้างจะดูเหนือกว่าดูดีกว่ามองแล้วไม่น่าจะแพ้กับราคาปอปาครับวัดไปเลยครับถ้ายิงก็กินเต็มครับไม่ยิงก็แค่เสียครึ่งเท่านั้นเองครับคู่นี้มองแล้วแฟรงก์เฟิร์ตดีกว่าครับฮอฟเฟนไฮม์ได้เปรียบแค่เล่นในบ้านเท่านั้นเองครับวันนี้แฟรงก์เฟิร์ตเก็บสามแต้มสบายๆแน่นอนครับคู่นี้ยืนพื้นไปเลยครับต่อแฟรงก์เฟิร์ตที่ราคา ปอปาตากลมๆครับ เราไปกันต่อคู่ที่ห้าของวันนี้เราข้ามไปที่เนเธอร์แลนด์ครับเป็นการเจอกันระหว่างอาเซกอักมาพบกับสปาร์ตาร็อตเทอร์ดัมในเอลีดิวิซีลีกของเนเธอร์แลนด์เตะกันเวลา สี่ทุ่มสี่สิบห้าตามเวลาบ้านเราอาเซกอักมานัดที่ผ่านมาของพวกเขา เปิดบ้านชนะโรม่าไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ในยูโรปาลีกเมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาในส่วนของลีกนัดล่าสุดของพวกเขาบุกไปเสมอกับอูเทค ศูนย์ศูนย์ ตอนนี้พวกเขาอันดับหกของตารางคะแนนสิบเก้านัดที่ผ่านมามีสามสิบสี่คะแนนฝั่งสปาร์ตาร็อตเทอร์ดัมนัดที่ผ่านมาของพวกเขาเล่นในบ้านเสมอกับ อาร์ เค ซี วาไว้ไป หนึ่งหนึ่ง ตอนนี้พวกเขาอันดับสิบหกของตารางคะแนนสิบเก้านัดที่ผ่านมามีแค่สิบสี่คะแนนคู่นี้เจอกันนัดล่าสุดเป็นอาเซกอักมาบุกไปชนะได้สองประตูต่อหนึ่งราคาวันนี้เปิดมาเป็นอาเซกอักมาเจ้าบ้านต่อที่ราคาหนึ่งลูกราคาสูงต่ำกำแพงอยู่ที่สองลูกครึ่งเราไปดูตัวผู้เล่นวันนี้ที่คาดว่าจะได้ลงเล่นของอาเซกอักมาวันนี้มาในระบบการเล่น สี่ สอง สาม หนึ่ง ผู้รักษาประตูโรมเจดอนโอวูซูโอดูโรลงเฝ้าเสาโอ้โหชื่อยาวจริงๆครับ ฝั่งแบ็คขวาจะใช้เซยะไมคุมะ นักเตะชาวญี่ปุ่นครับฝั่งซ้ายจะเป็นเดวิดมอลเลอร์วูฟคู่เซนเตอร์วันนี้จะใช้วูเตอร์ไกด์และอเล็กซานเดอร์เพนเนตล่าลงเป็นเซนเตอร์คู่กันฝั่งตัวตัดเกมสองคนพีคูปไมเนอร์และจอร์ดี้คาซี ตัวลุกข้างบนสามคนฝั่งขวาเออร์เนสโปคุฝั่งซ้ายเมเคลลาโดทำเกมวันนี้จะเป็นสเวนมินัทยืนอยู่ข้างหลังทอยเพเลตที่ลงล่าตะข่ายในตำแหน่งศูนย์หน้าตัวเป้าฝั่งทีมเยือน สี่ สอง สาม หนึ่ง เช่นกันครับตัวผู้เล่นที่คาดว่าจะลงเล่นวันนี้ผู้รักษาประตูนิกโอลิดแบ็คขวาซาอิดบาคารี แบ็คซ้ายแพทริกฟานอันโฮคู่เซนเตอร์ลิกซ์ไมเซนและไมเอสฮุยเซนตัวตัดเกมสองคนตรงกลางสนาม คาเลลไอติงและโจชัวฮิโตราโน ทำเกมข้างบนสามคนฝั่งขวาคามิลเนลกี้ฝั่งซ้ายซึนซุเกะมิโตะนักเตะชาวญี่ปุ่นอีกแล้วครับตัวทำเกมอาโนเวสเลนยืนอยู่ข้างหลังโทเบียลอริเซนที่ลงล่าตะข่ายในตำแหน่งศูนย์หน้าตัวเป้า ฟอร์มของทั้งสองทีมต้องบอกว่าโคตรแตกต่างกันเลยครับ อาเซกอักมาตอนนี้พวกเขา มีลุ้นพื้นที่ฟุตบอลยุโรปครับ ต้องบอกว่ากำลังเป็นช่วงที่ดีของพวกเขาเลยครับโอ้โหไม่แพ้ใครมาแล้วครับทุกรายการรวมกันครับอาแซกอักมาเจ้าบ้านวันนี้ สิบสองนัดติดต่อกันครับทั้งในฟุตบอลลีกยูโรปาลีกครับหรือฟุตบอลถ้วยในประเทศของตัวเองครับโอ้โหต้องบอกว่า กำลังอยู่ในช่วงที่ดีครับช่วงคอมโบของพวกเขาครับอาแซกอักมาครับ ถ้าไม่เจอกับทีมที่ ในระดับเดียวกันหรือสูงกว่าพวกเขาเก็บเรียบเลยครับทีมที่ต่ำกว่าพวกเขานะครับ วันนี้ก็คงไม่รอดครับทีมเยือนครับมองเหลี่ยมไหนมุมไหนจะเอาอะไรมาสู้ครับสปาร์ต้าร็อตเทอร์ดัมครับ พวกเขาไม่ชนะใครมาแล้วรวมทุกรายการสิบห้านัดติดต่อกันครับมันช่างแตกต่างกันเหลือเกินครับฟอร์มของทั้งสองทีม ง่ายๆนะครับตัวผมที่ผมบอกครับมันจะเอาอะไรมาสู้ครับ วันนี้ โอ้ไม่ไหวอะสปาร์ต้าร็อตเทอร์ดัมใครจะกล้าลองก็ลองนะครับกับราคาหนึ่งลูกครับจะต่อแพงยังไงครับเจ้าบ้านมันมาอยู่แล้วนะครับง่ายๆเลยกับราคาหนึ่งลูกโอ้ จะถล่มกี่เม็ดเท่านั้นเองครับวันนี้ครับ อาเซกอักมาครับมันไม่เกี่ยวกันครับไอ้เรื่องจะได้เตะเมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาครับไอ้ความล้ามันมีผลแน่นอนครับแต่มันเจอกับทีมที่ไม่ได้เรื่องอย่างสปาร์ต้าร็อตเทอร์ดัมครับเอาอะไรมาสู้ครับคู่นี้มองแล้วอาเซกอักมาโคตรมั่นใจเลยครับในบ้านมีสามคะแนนให้เห็นแน่นอนครับอยู่ที่พวกเขาแล้วจริงๆครับจะยิงกี่เม็ดเท่านั้นเองครับคู่นี้มั่นใจเหลือเกินยืนพื้นไปเลยครับต่ออาเซกอักมาเจ้าบ้านที่ราคาหนึ่งลูกครับ เราไปกันต่อคู่สุดท้ายของวันนี้คู่ที่หกครับเป็นการเจอกันระหว่างแอสตันวิลล่าพบกับเวสต์แฮมยูไนเต็ดคู่นี้พรีเมียร์ลีกอังกฤษเตะกันเวลาห้าทุ่มครึ่งตามเวลาบ้านเราแอสตันวิลล่าเจ้าบ้าน นัดที่ผ่านมาของพวกเขาบุกไปแพ้ให้กับโมนาโกหนึ่งประตูต่อศูนย์ในฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาในส่วนของพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดล่าสุดของพวกเขาบุกไปเสมอกับอาร์เซนอลได้สองประตูต่อสองตอนนี้พวกเขาอยู่อันดับแปดของตารางคะแนนยี่สิบสองนัดที่ผ่านมามีสามสิบหกคะแนนฝั่งทีมเยือนอย่างเวสต์แฮมยูไนเต็ดนัดที่ผ่านมาเล่นในบ้านแพ้ให้กับคริสตัลพาเลซไปศูนย์ประตูต่อสองตอนนี้พวกเขาอันดับสิบสี่ของตารางคะแนนยี่สิบสองนัดที่ผ่านมามียี่สิบหกคะแนนคู่นี้เจอกันนัดล่าสุดเป็นแอสตันวิลล่าที่ชนะไปสองประตูต่อหนึ่งราคาวันนี้เปิดมาเป็นแอสตันวิลล่าเจ้าบ้านต่อที่ราคาหนึ่งลูกราคาสูงต่ำกำแพงอยู่ที่สองลูกครึ่งควบสาม เราไปดูตัวผู้เล่นที่คาดว่าจะลงเล่นวันนี้ ของเจ้าบ้านแอสตันวิลล่าจะมาในระบบ สี่ สี่ หนึ่ง หนึ่ง ผู้รักษาประตู เอมิลิโน มาติเนสกองหลังสี่คนแบ็คขวาใช้แมตตี้แคทแบ็คซ้ายลูก้าดีนคู่เซนเตอร์ไทลอนมิงและเอสลีคอนซา มิดฟิลด์สี่คนฝั่งขวาจะเป็นเลออนไบลี่ฝั่งซ้ายจะเป็นจาคอบแลมซี่คู่กลางจะใช้บูบาก้าคามาร่าและยูริเทเลมอง มอร์แกนโรเจอร์วันนี้ทำหน้าที่เป็นเพย์เมเกอร์อยู่ข้างหลังโอลี่วัตกินที่ลงล่าตะข่ายในตำแหน่งศูนย์หน้าตัวเป้า ฝั่งทีมเยือนอย่างเวสต์แฮมผู้เล่นที่คาดว่าจะลงเล่นวันนี้ในระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง ผู้รักษาประตู ลูคัส ฟาเบียนกี้ เซนเตอร์สามคน อารอน วาบิซาก้า แม็กคิวเมน และอารอน สเคตเวล มิดฟิลด์ตรงกลางสนามฝั่งขวาจะเป็นไคเซนซิโอ ซัมเมอร์วิล ฝั่งซ้ายจะเป็นเอเมอร์สัน คู่กลางวันนี้จะใช้ เอสสัน อาวาเลส และโทมัส ซูเซก ตัวลูกสองคนวันนี้จะเป็นลูคัส ปาเกต้า และคาร์ลอส โซแลยืนอยู่ข้างหลังโมฮัมเหม็ด คูดุสที่ลงล่าตะข่ายในตำแหน่งศูนย์หน้าตัวเป้า แอสตันวิลล่าเมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาครับ โอ้โห ไปแพ้ให้กับโมนาโกครับทำให้พวกเขาครับ ยังมีกังวลในฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกด้วยครับ แล้วนัดต่อไปครับ เล่นในบ้านเจอกับเซลติกครับ โอ้โห ไปพลาดท่าเองครับ เมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาครับ โดนนำตั้งแต่ต้นเกมครับ แต่พวกเขาครับโหมบุกทั้งเกมแต่ยิงไม่คมเองนะครับ แล้ววันนั้นผู้รักษาประตูของโมนาโกก็เหนียวด้วยครับ เกมรับของโมนาโกก็ดีด้วยวันนั้นครับ วันนี้กลับมาเล่นในพรีเมียร์ลีกเจอในบ้านครับ เล่นในบ้านเจอกับเวสต์แฮมที่ฟอร์ม ก็ไม่ได้ดีอะไรครับ หลังจากที่เปลี่ยนโค้ชไป มาใช้เกแฮมพอตเตอร์ ลูกเกมก็ไม่ได้ดีอะไร แล้วตัวผู้เล่นก็ดันมาเจ็บด้วยครับ เวสต์แฮมวันนี้ครับ ตัวสำคัญครับ เจ็บเยอะด้วยครับ และโดนโทษแบนด้วยครับ อย่างจาร์ลอดโบเว่นเนี่ยครับ แนวรุกของพวกเขาครับ เจ็บครับ โอ้โห ลดความน่ากลัวไปเยอะครับ คอนสแตนตินอสครับ มาโรโปนอฟครับ โดนแบนอีกครับ นัดที่ผ่านมาโดนใบแดงอีก โอ้ ไม่รู้ว่าจะอะไรขนาดนั้นครับ เวสต์แฮมไม่พร้อมเหลือเกินครับ แต่เจ้าบ้านอย่างแอสตันวิลล่าต้องบอกว่ามันมีอาการเหนื่อยอาการล้าเห็น พอกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาครับต้องบินไปฝรั่งเศสครับ โอ้โห แล้วกลับมาเล่นวันนี้อีกครับ โปรแกรมโคตรชุกเลยครับ โปรแกรมโคตรหนาเลยครับ เลยของแอสตันวิลล่าครับ คู่นี้ตัวผมครับ มองนะครับ ให้ไปที่สกอร์สูงตัวผมมองว่าโอกาสคู่นี้เล่นง่ายที่สุดนะสกอร์สูงครับ เพราะทั้งสองทีมครับ มันเป็นทีมที่บทจะยิงกันเยอะ มันก็ยิงเยอะครับทั้งสองทีมครับ บทจะเหนียวแน่น มันก็เหนียวแน่นครับ แต่มองแล้วคู่นี้ครับ ช่วงต้นเกมอาจจะดูอึดอัดหน่อยครับ โอกาสยิงอาจจะไม่เยอะ พอผ่านไปสักพักครับ สักช่วงประมาณ ก่อนจะจบครึ่งแรกอย่างเงี้ยครับ ต้นครึ่งหลังเนี่ยตัวผมคิดว่ามีสกอร์แน่นอนครับ แล้วมันเป็นช่วงเวลาที่สองทีมเนี่ยมักจะเสียประตูและได้ประตูบ่อยมากครับช่วงนี้ครับ ไอ้ช่วงสำคัญครับก่อนจะหมดครึ่งแรกอย่างเงี้ยครับ ตัวผมบอกเลยครับครึ่งแรกมีสักเม็ดนะครับ ครึ่งหลังยังไงมันก็ยิงกันครับ มันต้องการเอาคืนกันแน่นอนครับ คู่นี้เล่นง่ายๆเลยครับ สูงสองลูกครึ่งครบสามครับ ใครจะแพ้ใครจะชนะก็เรื่องของมันครับ แต่ขอให้มันยิงกันก็พอครับ มองแล้วคู่นี้โอกาสยิงทะลุสามเม็ดมีให้เห็นแน่นอนนะครับ ตัวลูกของแอสตันวิลล่าต้องบอกว่าอยู่กันครบครับแล้ว เล่นกันได้ไหลลื่นเหลือเกินครับฝั่งเวสต์แฮมวันนี้ที่ลงเล่นครับเซนเตอร์ไม่ใช่ตัวจริงครับต้องเอาวิงแบ็กมาเล่นเซนเตอร์อย่างอารอนวาบิสก้าและอารอนแคทวิลอย่างเงี้ยครับมองแล้วคู่นี้มีประตูให้เห็นอย่างต่ำๆสามเม็ดแน่นอนครับไม่มีอะไรมากยืนพื้นไปเลยครับสองลูกครึ่งควบสามง่ายๆครับจบเท่าไหร่ช่างมันครับแต่ต้องจบสามลูกขึ้นไปครับคู่นี้สูงที่สองลูกครึ่งควบสามไปเลยครับ โอเคครับสำหรับวันนี้หกคู่เน้นๆครับ ฟุตบอล พรีเมียร์ลีกอังกฤษครับ บุนเดสลีกาของเยอรมันครับ ลาลิก้าลีกของสเปนครับเอลีดิวิซี่ลีกของเนเธอร์แลนด์ครับวันนี้จัดให้ครบครันสี่ลีกใหญ่ๆไปเลยครับ ตัวแรกครับราโย่บาเยกาโน่เจอกับคิโรน่าคู่นี้ติดดาวไปเลยครับให้ราโย่บาเยกาโน่ครับคู่ที่สองครับคริสตัลพาเลซเจอกับเบรนท์ฟอร์ดคู่นี้กำลังร้อนแรงครับคริสตัลพาเลซเจ้าบ้านไปเลยครับต่อปอปาครับคู่ที่สามสเปอร์เจอกับเลสเตอร์คู่นี้ติดดาวไปเลยครับสกอร์สูงสามลูกครึ่งยิงกันแน่นอนครับ คู่ที่สี่วันนี้ครับฮอฟเฟนไฮม์เจอกับแฟร้งค์เฟิร์ตครับคู่นี้ ต่อแฟรงก์เฟิร์ตทีมเยือนเลยครับมองแล้วดูดีกว่าครับที่ราคาปอปาครับคู่ที่ห้าอาเซกอักมาเจอกับสปาร์ต้าร็อตเทอร์ดัมคู่นี้ต่ออักมาเจ้าบ้านที่ราคาหนึ่งลูกสปาร์ต้าร็อตเทอร์ดัมวันนี้ไม่รอดแน่นอนครับติดดาวไปเลยครับคู่นี้ คู่ที่หก คู่เด็ดเลยครับคู่เน้นนะตัวนี้เน้นได้เลยครับแอสตันวิลล่าเจอกับเวสต์แฮมยูไนเต็ดคู่นี้ไปสกอร์สูงสองลูกครึ่งควบสามครับยิงกันแน่นอนคู่นี้ให้ไปสามดาวเลยครับตัวเน้นตัวหนักได้เลยครับ ตัวเน้นอย่าลืมนะครับ อย่างที่ผมบอกครับสูงแอสตันวิลล่ากับเวสต์แฮมครับส่วนสเต็ปสามตัวติดหนึ่งดาววันนี้ให้ไปเลยครับราโย่บาเยกาโน่ครับตัวแรกตัวที่สองสกอร์สูงคู่สเปอร์กับเลสเตอร์ครับตัวที่สามอาเซกอักมาต่อหนึ่งลูกครับ ที่พูดมาที่วิเคราะห์มาครับที่ให้ผู้ดูผู้ชมรับชมรับฟังกัน มันเป็นเพียงทัศนะส่วนตัวเท่านั้นแหละครับแค่หอมปากหอมคอครับลูกกลมๆมีลมข้างในมันไม่มีอะไรร้อยเปอร์เซ็นต์ครับมันไม่มีอะไรแน่นอนครับแต่อย่าลืมครับตัวเน้นผมไม่ค่อยพลาดเลยครับเดือนนี้ที่เห็นจะจะก็มีแค่พลาดอยู่แค่สามวันเท่านั้นเองครับที่เหลือยี่สิบกว่าวัน กินครับ อย่าลืมตามนะครับตัวเน้นผมอยากให้ทุกคนลองเปิดใจตามตัวเน้นผมผมอย่างน้อยๆครับสักหนึ่งตัวครับวันละตัวครับมันก็โอเคแล้วครับอย่าไปหวังอะไรกับสเต็ปมันครับมันเป็นไปได้ยากครับฟุตบอลมันไม่ได้เป็นไปตามอย่างที่เราวิเคราะห์ไว้ แทบจะ ทั้งหมดนะครับ แต่วันนี้ตัวผมคิดว่าน่าจะเป็นวันที่ดีของเราครับค่ำคืนที่ดีของเราครับ อย่าลืมนะครับกด Like กด subscribe ให้กำลังใจกันด้วยครับกดกระดิ่งครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปวิเคราะห์ฟุตบอลดีๆจากทางเราครับแล้วเรากลับมาเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้กับแถวสองส่องเกมสวัสดีครับ